ภูมิหลังบัง แบเลาะ ผมลี6000มาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากบังอับดุลเลาะห์มะลีนะครับ หรือแบเลาะ นิ้วเดียวเนาะ บังก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ จากบังเป็นคนดังนะตอนนี้ผมก็เลยต้องตามติดมาเลยครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก่อนหน้านี้ผมเคยประสานแล้วก็พูดคุยกับบังอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มารู้อีกทีนึงโอ้บังออกรายการดังเลยครับเพื่อนๆ จึงวันนี้มาชอนชัยมาเจาะลึกเรื่องภูมิหลังเบื้องหลังของบังอับดุลเลาะห์เนาะ ว่าอะไรต่างๆลึกๆของบังเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังของบังเอาเท่าที่บังสามารถร่วมแลกเปลี่ยนได้เนี่ยมียังไงจะร่วมแลกเปลี่ยนบ้าง เดี๋ยวผมยกไมค์แล้วก็ยกกล้องให้บังอับดุลเลาะห์ต่อเลยนะครับ
ครับผมก็ชื่อว่านายอับดุลเลาะห์มะลีหรือว่าทุกคนจะรู้จักผมในนามของเบลเลาะนิ้วเดียวครับผม ที่มาของเบลเลาะนิ้วเดียวเพราะว่าผมมีแค่นิ้วเดียวครับไว้ สร้าง ไว้ทำงานอะไรแบบนี้ครับผม วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่บังมาเยี่ยมที่บ้านครับ เราก็ เคยนัดกันหลายครั้งแล้วว่าถ้าเกิดมีโอกาสเราจะมา ทำ เป็น คลิปด้วยกันครับวันนี้ก็มีโอกาสดีครับที่บังมาครับผม
ทีนี้ลองเล่าดูว่า ตอนเราเล็กๆเป็นยังไงพัฒนาการของเรามาถึงตอนนี้เนี่ยมีอะไรอยากจะเล่าบ้างว่าตอนเล็กๆเรายังไงเราไปเรียนอะไรยังไงเอาส่วนที่ว่าไม่ซ้ำกับที่เคยพูดไปแล้วนะอาจจะว่าส่วนที่เราเคยพูดไปแล้วในสื่อต่างๆเนี่ยส่วนที่
ครับผม
ซ้ำหลักๆเนี่ยเราก็ข้ามไปเอาส่วนที่ว่า มันเก็บตกแล้วเรายังไม่ได้เล่าเนาะครับ
ครับก็ตอนเล็กๆก็ขอเล่า อาจจะซ้ำนิดนึงครับผมก็เรียน
ครับ
อยู่โรงเรียนตามปกตินี่แหละครับผมก็พ่อแม่ก็ส่งเข้าเรียน ที่แรกพ่อแม่ไม่ส่งไปเราก็อยากเรียนพ่อแม่เลยส่งไปครับแต่ในวัยที่เราอยู่ในโรงเรียนนั้นเรา
อืม
มักจะโดนเพื่อนเขาแกล้ง ตามภาษาของเด็กเขาว่ากันนั่นแหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา โดนแกล้งอะไรมากๆแล้วก็รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยกับตรงนั้น
อืม
มันก็ทำให้เรา ไม่อยากเรียนไม่อยากอะไร ท้อมากเลยครับแต่ว่าโชคดีในช่วงนั้น
อืม
ก็มีโครงการหนึ่งของทางกรุงเทพเขาลงมาที่โรงเรียนครับเขามาเยี่ยมโรงเรียนแล้วก็เจอผม
โครงการเนี่ยเป็นขององค์กรไหน
เป็นของการไฟฟ้าครับผม
อ๋อ
ในสมัยนั้นครับ
ของการไฟฟ้า
ใช่ครับ
อืมอืมอืมอ่ะต่อเลยต่อเลย
เขาลงมาที่โรงเรียนครับผม เป็นจังหวะที่ดีจังหวะที่เรารู้สึกท้อกับชีวิตมากเลยในตอนนั้น
อืม อืมอืม
จำได้ว่าช่วงนั้นผมอายุ13ปีไม่ก็14ปีนี่แหละ
อืม
ประมาณนั้นครับ ก็เขาก็มาชวนผมเข้าร่วมในค่ายของการไฟฟ้าจัดขึ้นคือว่าค่าย
อืม
Up for All ครับ
อืม
เป็นค่ายที่เขาจัดที่กรุงเทพ ในฐานะที่เราอยู่ในโรงเรียนเราเรียนอยู่เฉพาะในโรงเรียนเราไม่เคยออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนข้างนอกบ้าน
อืม
ข้างนอกโรงเรียนเลยครับเพราะวันหนึ่งเรากลัวว่าเราจะเป็นภาระแก่เพื่อน
อืม
ไปแล้วครูอะไรจะยกเราขึ้นโรงเรียนขึ้นรถอะไรไปลำบากครับ
อืม
เราเลยตัดสินใจไม่ขอเข้าร่วมกิจกรรมตรงนั้นครับ
อืม
แล้วก็ เมื่อเรามีโอกาสได้เข้าค่ายตรงนั้นก็มี ส่วนร่วมความรู้สึกตอนแรกเรารู้สึกดีใจมากเลยที่ได้เข้าไปทำกิจกรรมข้างนอก
อืม อันนี้ คือเป็นครั้งแรกของชีวิตเราเลยใช่ไหมที่ว่าได้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย
ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมได้เข้าร่วมกิจกรรม
อ๋อ อืมอืม
นอกโรงเรียนครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าในโรงเรียนผมก็จะทำกิจกรรมหลายอย่างอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ
อืม อืม
ผมก็ได้วันที่เดินทางต้องเดินทางไปกับเครื่องบิน
โอ
อ่า
้ เดินทางไปกับเครื่องบินด้วย
ใช่ครับผม
เดินทางไปที่ไหนเดี๋ยวนะ
ไป
ผมขอขยับท่านั่งให้แบบฟังถนัดถนัดหน่อยเอ้า
ครับ ก็เดินทางไปกับ ไปที่กรุงเทพไปร่วมค่ายที่ผมบอกเมื่อกี้ครับผม
อ๋อ อืมอืมอืม
เราก็ไปเดินก็
สถานที่นี่คือเป็นสำนักงานการไฟฟ้าเลยหรือว่าจะเป็นที่ไหน
ไม่เขาจัดเป็นเหมือนว่าการไฟฟ้าเขาสนับสนุนค่ายนี้ครับผมแล้วก็เขาก็
อ๋ออืมอืมอืม
มาเยี่ยมโรงเรียนก็ รับ มาสอบถามผมว่าสนใจเข้าร่วมค่ายอะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับผม
อืม
เป็นค่ายเกี่ยวกับค่ายศิลปะครับเพราะว่าผมก็สนใจด้านศิลป์ด้วย
อ๋อ อืม
ครับ
กี่วันตอนนั้นที่ไปเข้าค่ายกับ การไฟฟ้า
7 วันครับผม
7 วัน
ใช่ครับ
ความประทับใจที่ได้เข้าไป เรียนรู้ในค่ายตอนนั้นมีความสามารถอะไรที่เราสามารถเก็บเกี่ยวมาจากกิจกรรมอันนั้น
ผมมีมากเลยครับผม
อ่าอย่างเช่นว่า
จากที่เราจากที่เราอยู่บ้านใช่ไหมครับ
อ่า
เราเคยคิดว่าพ่อแม่ไม่รักเราพ่อแม่เขารังเกียจเราเราจะทำอะไรพ่อแม่ไม่เคยสนเราใช่ไหมครับ
อื
พ่อแม่จะให้เราทำทุกอย่างเลย
ม อืม
พอเราขึ้นเครื่องบินไปเรารู้สึกว่าดีใจได้ออก
อืม
หลุดจาก
อื
หลุด
ม
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อืม
ความรู้สึกของตรงนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากไปเที่ยวอะไรแบบนี้ครับ
อืม
แต่พอเครื่องบินขึ้นไปปุ๊บมันมาเลยครับต่อไปนี้ใครจะป้อนข้าวให้เราใครจะ
อ๋อ
หุงข้าวอะไรให้เรากิน
จะมีคำถามกับตัวเองจะมีการสนทนาพูดคุยกับตัวเองขึ้นมาทันทีเลยว่า
อ่าใช่ครับจะมีคำถามว่าด้วยใช่ครับผม ใช่ครับ
สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปแล้วนะบรรยากาศมันเปลี่ยนไปแล้วนะคนรอบข้างมันเปลี่ยนไปแล้วนะ
อ่าใช่ครับ คนรอบข้างเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า
เพราะว่าเราคนเดียวไปครับอ่าเราเราตรงนั้นเราพูดภาษาไทย
แล้ว
ไม่ค่อยได้เพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนเราก็คุยกับภาษามาลายูแม้กระทั่งครูก็คุยกับภาษามาลายูกับเราใช่ไหมครับ
อ่า อืม
เราก็เลย มีคำถามออกมาเลยครับใครจะ
อืม
เราจะกินข้าวจะขอใครจะให้ใครตักข้าวให้
อื
ถึงแม้เราจะกินข้าวเองใครจะตักข้าวให้อะไร
ม อืม
อยากจะลงเครื่องบินกลับบ้านเลยตอนนั้นครับ
อ๋อ
อ่า
ผู้ดูแลที่ไปด้วยตอนนั้นมีใครไปด้วยกับเรา
ไม่มีใครมีแต่ครูครับผมแต่ว่าไม่ใช่ครูที่โรงเรียนผมนะเป็นครูอีกโรงเรียนหนึ่งครับผม
อ๋อ อา อืมอืม
เหมือนว่าทางนั้นเขามอบหมายให้ครูคนนั้นเขาช่วยเราช่วยพาเราไปครับ นั่นแหละคือคำถามที่ผมถามว่าใครจะดูแลผมอะไรแบบนี้
อืม ครูคนนี้เรารู้จักกันมานานไหมกว่าเราจะเดินทางไปด้วยกัน
รู้จักวันเดินทางเลยครับ
รู้จักวันนั้นเลย
ใช่ครับผม
อ๋อเป็นครูผู้หญิงครูผู้ชาย
ครูผู้ชายครับ
อ๋อมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ท้าทายมากเลยนะ
ใช่ครับผม
กับคนที่เราไม่เคยรู้จักกันมาแล้วก็
ไม่เคยใช่ครับ
ต้องไปด้วยกันแล้ว
เออต้องไปด้วยกัน
อ้าวต่อทีนี้
ต้องอยู่ด้วยกัน
พออยู่บนเครื่องแล้วยังไงต่อไปไปยังไงนะ
เราอยากจะกลับบ้าน ความรู้สึกวันนั้นเราอยากรู้สึกว่าเราอยากกลับบ้านมากเลย
อืม อืม
เห็นแต่ว่าบอกครูก็บอกไม่ได้เพราะว่าถ้า
อืม
ลงมันไม่ใช่รถเมล์จะโบกลงอะไรแบบเนี้ย
อา น้ำตาซึมแล้วยังตอนนั้น
ซึมเลยครับ
เออซึมเลยใช่ไหม
ใช่ครับไปลงเครื่องบินปุ๊บครูบอกว่า มีครูทั้งคนไม่ต้องเป็นห่วง
อ
ครูดูแลเองเดี๋ยววันนี้ครูเป็นพ่อให้เองก็บอกประมาณนั้นครับ
ื ม คือเราเองยังไม่ได้พูดยังไม่ได้เอ่ย
ใช่ครับผมใช่ครับ
แต่ครูเขาก็เดาใจใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
คำพูดของครูคนนั้นผมจำได้เลยครับครูบอกว่าถ้าเกิดว่าเธออยากเข้าห้องน้ำเดี๋ยวครูล้างให้เองไม่เป็นไร
อืม อืม อืม
นะครับว่าเธอก็คือลูกของครูแล้ววันนี้
อื
เขาบอกแบบนั้นนะ
ม
แล้วก็ เบาใจหน่อยนึงครับผม
อา
แล้วก็
ตอนนั้นที่สนามบินอยู่ใช่ไหม
ใช่สนามบินลงแล้วครับผม
อ๋อที่สนามบินตอนเครื่องลงแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงแท็กซี่ยังไม่ถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงค่ายไอ้ทีเพราะว่า
อาๆ
วันที่เขาจะเปิดค่ายก็วันพรุ่งนี้ใช่ไหมวันนี้เราแค่ไปถึงแล้วก็พักผ่อนก่อนหนึ่งคืน
อืม
แต่พอพักผ่อนแล้วก็เบาใจแล้วเพราะว่ามีครูซื้อข้าวอะไรมาให้ครูเขาบริการดีกับเราใช่ไหม
อืม
ครับแล้วก็
อุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกของเราที่ติดไปด้วยนะตอนนั้นมีวีลแชร์มีรถเข็นมีอะไร ให้เราไปด้วยไหม
ก็มีรถเข็น
อ๋อแต่ว่าไม่ยังไม่ใช่รถไฟฟ้าใช่ไหมตอนนั้น
ครับ ไม่ใช่ครับผม
อ๋อ
อ่า
อาๆต่อทีนี้
อ่า พอวันรุ่งขึ้นวันเปิดค่ายใช่ไหมครับ
อา
เขา คนที่จัด ค่ายนั้นเขา
อืม
แยกอีกครับไม่ให้ครูที่พาไปอยู่ด้วยกัน
โอ้
อ่า
โอ้
<laughs> อ่าใช่ครับผม เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามาด้วยกันต้องแยกไม่ให้อยู่ด้วยกัน
อ๋อคือเหมือนพอครูพูดกับเราเนี่ย
ใช่เรา
เราในความรู้สึกเราจะตีตื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วใช่ไหมตอนนั้น
ในหนึ่งใช่ครับผมใช่
อืแล้ว ปรากฏว่าสถานที่จัดการอบรมเนี่ยมาแยกเราอีกระหว่างเรากับครูพี่เลี้ยงอีก
เออ แยกเราอีกใช่ ใช่ครับผม
โอ้โฮมันเป็นอะไรที
ผมก็แยก อ่
่ บาดใจมากเลยนะบาดความรู้สึกมากเลยนะ
เออใช่ครับผม ใช่ครับผมโอ้แย่เออ
แต่ สิ่งที่ว่ามาเนี่ยคือมันเป็นความน่าสนใจที่เราอยากจะรู้ต่อนะว่า
เออครับผม
กิจกรรมของบังอับดุลเลาะห์วันนั้นเป็นยังไงต่อเรามาดูกันในตอนหน้านะครับฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ